สวัสดีเจ้า วันนี้เฮาไปเก็บบ่ากล้วยเตดจากในสวนของเฮามาเจ้า เยอะแยะมากมายเลยเจ้า มีแต่บ่ากล้วยเตดดิบลูกใหญ่ๆ ตึงนั้นเลยเจ้า ผ่อดู ใหญ่ขนาดนักเลยเจ้า สดๆ เลยเจ้า ก็เลยคิดว่าวันนี้เฮาจะเยียะเมนูส้มตำทอด ตี้เป๋นอาหารกิ๋นเล่นและกิ๋นอร่อยตวยเจ้า บ่าเดี่ยวเฮาจะไปขูดบ่ากล้วยเตดแล้วก็ไปเยียะส้มตำทอดกั๋นเลยเจ้า เริ่มแรกเลยเฮาจะมาขูดบ่ากล้วยเตดกับแครอท เพื่อตี้จะเยียะหื้อมันเป๋นเส้น แล้วเฮาก็จะนำไปชุบแป้งทอดเจ้า ขูดเป๋นเส้นๆ พร้อมแล้วเฮาจะมาเริ่มเยียะในส่วนของมะละกอ หรือบ่ากล้วยเตดตี้นำไปทอดกรอบกั๋นเจ้า เอาแป้งทอดกรอบโรยลงไปจะอี้เลยเจ้า แป้งดิบๆ โรยลงไปเลยเจ้า แล้วก็คลุก คลุกเข้ากั๋นแล้วก็เขย่าเขย่าจะอี้เจ้า สาเหตุตี้เฮาบ่ได้ชุบน้ำก็เพราะว่าเส้นมะละกอหรือเส้นบ่ากล้วยเตดอะ มันจะมีน้ำอยู่ในนี้อยู่แล้ว พร้อมแล้วเฮาจะใส่เส้นบ่ากล้วยเตดกับเส้นแครอทของเฮาลงไปทอดเลยเจ้า ทอดไปเรื่อยๆ จนกว่าเส้นมะละกอของเฮาจะเหลืองกรอบดีเจ้า ระหว่างนี้ก็หมั่นพลิกสักหน้อย บ่าเดี่ยวมันจะไหม้ก่อนเจ้า ทอดมาประมาณนึ่งเจ้า พลิกไปพลิกมา เท่านี้เดี๋ยวมันจะยุบ อันนี้มันจะเป๋นเส้นเล็กๆ อันนี้กรอบใช้ได้แล้วเจ้า เดี๋ยวเฮาจะยกลงเลยเจ้า นี่เฮาก็จะมาเยียะในส่วนของผสมแป้งตี้จะทอดกุ้งสดกั๋นเจ้า เริ่มแรกเลยเฮาจะนำกุ้ง แกะเปลือกแล้วก็ไว้หางเจ้า เอาเส้นดำๆ มันออกก็ชุบแป้งแห้งก่อนเจ้า ชุบแป้งแห้งไว้ก่อน เสร็จแล้วก็จะมาผสมในส่วนของแป้งตี้จะชุบทอดกุ้งเจ้า แป้งนี่เฮาใช้แป้งทอดกรอบแล้วก็น้ำเย็นเจ้า ค่อยๆ เทน้ำลงไป ผสมแป้งหื้อเข้ากั๋น โดยตี้เฮาใจ๊แป้งข้นๆ น้อย พอจุบแป้งแห้งเสร็จแล้ว เฮาก็จะมาชุบแป้งเปียก ใจ๊มือเลยเจ้า เพราะว่ามือของเฮาล้างสะอาดสะอาด ชุบเรียบร้อยแล้ว เฮาก็จะมาทอดลงในนี้เลยเจ้า ได้ประมาณนี้แล้วเฮาก็จะเอาขึ้นเลยเจ้า ต่อมาเฮาก็จะมาเยียะในส่วนผสมของเครื่องยำของส้มตำทอดนั่นเองเจ้า เยียะเหมือนส้มตำไทยเลยเจ้า หอมขาวหรือว่ากระเทียม บ่าพริก วันนี้เฮาก็จะบ่ตำหื้อมันเรียบมาก ตำไปเลยเจ้า เสร็จแล้วเฮาก็จะใส่ถั่วลิสงไปสักครึ่งนึ่ง แหมครึ่งเฮาก็จะใจ๊โรยหน้า ตำหื้อบุบๆ ก็ปอเจ้า บ่ต้องเรียบมาก ใส่อันนี้ไปเลยเจ้า บะเขือส้ม หรือบะเขือเทศ อุ๊ย อันนี้เฮาจะบ่เอา มะนาวใส่ไปตึงแก่นเลย บีบใส่ไปตวย แล้วก็ใส่ฝานใส่ไปตวย น้ำป๋าใส่ลงไปเลยเจ้า ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็เคล้าหื้อเข้ากั๋น นี่ น่ากิ๋นมากๆ ทีนี้เฮาก็จะลองมาชิมผ่อเจ้า อร่อยแล้วเจ้า เรียบร้อยแล้วเจ้า เดี๋ยวเฮาก็จะเทน้ำยำหรือว่าน้ำส้มตำของเฮาลงไปในถ้วยน้อยถ้วยนี้เลยเจ้า น่ากิ๋นมากๆ มาถึงขั้นตอนของความเอร็ดอร่อยเจ้า นี่เลยเจ้า ส้มตำทอดของเฮาหน้าต๋าแบบ โอ้โห น่ากิ๋นมากๆ เลยเจ้า วิธีก๋านตี้เฮาจะกิ๋น เฮาก็ต้องเอาเส้นมาใส่ในจ๋านของเฮา แล้วก็เลือกกุ้งตี้เฮาชอบสักหนึ่งตั๋วเจ้า เสร็จแล้วเฮาก็จะใส่น้ำยำลงไปเลย ตี้น่าอร่อยของเฮา โอ้ น่ากิ๋นขนาด ราดลงไปจะอี้เลยเจ้า ราดน้ำยำเสร็จก็โรยถั่วลงไป อย่างน้อย ลองชิมดูซิว่า โอ้โห กุ้งกรอบมาก คำใหญ่ ส้มตำ กุ้ง น้ำราดเจ้า กรอบ อื้อหือ ความกรอบของกุ้ง เมนูส้มตำทอดวันนี้เปิงขนาดเจ้า ลำลำ สามารถเยียะเป๋นของทานเล่นหรือว่ากิ๋นแต๊ๆ ก็ลำเจ้า เมนูนี้เปิงเปิงเจ้า เยียะต๋ามกั๋นได้เลยเจ้า